พาเที่ยวเทศกาลที่จำลองเมืองต่างๆของโลกมาอยู่ในที่นี่ที่เดียวนะคะ และแน่นอนต้องมีเมืองไทยอยู่ในนี้ด้วยนะคะ และจะพาไปดูเมนูอาหารไทยที่ทำรายได้หลักล้านมาแล้วนะคะ จะเป็นเมนูอะไรไปดูกันเลยแวะซื้อตั๋วก่อนเข้างานเทศกาลกันก่อนนะคะ จะมีตู้สามารถซื้อตามตู้ได้เลยค่ะ ค่าเข้าคนละหนึ่งร้อยบาท
ตอนนี้ตอนนี้ผู้หญิงกับผู้ชายต้องแบ่งกันเข้าคนละทางนะครับ แล้วก็หลุยส์กับดาก้าเนี่ยก็ต้องแยกไปตรวจของที่นี่ เออเดี๋ยวเราเรียกรถคนละคันนะดาก้าเอาคันไหนครับ
ผมเมาแบบ
แล้วก็แม่คันแม่คันนี้ได้ใช่ไหมแล้วก็ดาก้ามอเตอร์ไซค์ดีกว่าดาก้าลองขี่มอเตอร์ไซค์ดิ Yeah this is so cool เท่นะเนี่ยหรือว่าโบจะเอามอเตอร์ไซค์โบอยากได้ไหนโบ
ได้เหรอคะ
ได้โบขับรถกับหลุยส์คนละคันก็ได้ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเขาก็ไล่ออกจากงานเลย How, how does it go though? Yeah กระเช้านี้ได้นะใครขี้เกียจ
ลมแรงมากเลยครับ
หนาว
ขนาดทองยังมีขายในงานนี้เลยนะคะ เส้นใหญ่ๆแบบนี้เป็นแสนแน่นอนนะคะ เขาสร้างขึ้นมาเพื่อ
เทศกาลนี้เลยแล้วก็จะมีซุ้มของแต่ละประเทศครับนี่เป็นเทศกาลเชคไซเอดแล้วก็ซุ้มมีหลายเป็นสิบซุ้มเลยแล้วก็มีซุ้มไทยด้วยซึ่งเป็นซุ้มอาหารกับซุ้มขายของเดี๋ยวพาไปดูนะฮะน่าจะมีร้านไทยสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ร้านที่นี่แล้วร้านทุกร้านนี่อร่อยเป็นเทศกาลที่เขาใช้เงินหลายร้อยล้านบาทสร้างนะหลายร้อยล้านบาทดูสิดูตึกของแต่ละประเทศดิ
เขาสร้างเมืองขึ้นมาเลยเนาะ
ใช่นี่กลุ่มประเทศอาหรับ จี ซี ซี นะครับกอล์ฟหมายถึงอ่าวกอล์ฟมีซีเรียมีอเมริกาด้วยไปดูซุ้มอเมริกาก่อนไหม
ป้า
อันนี้ก็ซุ้มของปากีนะครับซุ้มปากีใหญ่มากแล้วจะมีของปากีขายต่อไปก็อเมริกาดาก้าบอกว่าอยากจะไปดูซุ้มของอเมริกา
ใช่ครับผมอยากดูมากเลยครับ
อยากดูอะไรลูก
อาหารครับเบอร์เกอร์นะเห็นแล้วหิวเลยอ่ะโหน่ากินมากเลยครับ
ยังไม่เปิดร้านนี้ยังไม่เปิด
เห็นแล้วหิวเลยอ่ะโหน่ากินมากเลยครับ
ยังไม่เปิดร้านนี้ยังไม่เปิดไปกินซุ้มไทยดีกว่า
อ่าครับโอเคครับ
มาถึงก็ได้ร้านเสื้อผ้าเลยเหรอคะ
ใช่นี่เสื้อเท่เท่ไหมตัวเนี้ยน่ารักนะตัวละแปดร้อยบาทเดี๋ยวจะขอลดเหลือจะเหลือตัวละห้าร้อยครับ
ต่อได้เหรอคะที่
ได้ต่อได้ How much each discount
Uh, seventy I give.
No fifty fifty Addis Ababa is fifty ฮะ
ต่อราคาอยู่ครับทุกคน
มีร้านขนมและก็ของที่ดังตามโซเชียลนะคะ ขายอยู่ในร้านนี้ด้วยค่ะ
ไข่แฟเบอร์เจ้ครับ
ไข่อาปาเช่
อ๋อ
โอ้ตะเกียโอ้
ใส่น้ำหอม
แต่จริงๆไข่แฟเบอร์เจ้ประตู has a door แล้วประตูจะเปิด
นี่ร้านอะไรเอ่ย
ร้านแบบอินเดียนแดงครับ มีพวกคาวบอยกับอินเดียนแดง มีปืนเยอะเลยนะ
แต่ก็รู้ไหมว่านี่คืออะไร
แอฟริกา
มันคือเขาเรียก Dream Catcher ใช่ไหม
ใช่ มันเป็นเอาไว้จับจับความฝัน Hi, how are you?
อ๋อเคยในการ์ตูนอยู่ครับ
Are these ice creams?
โล
Uh, one pistachio cone, tiny cone.
Dark chocolate, mango too very nice.
Yeah, mango. One mango and one pistachio.
แท่งละร้อย
แท่งละร้อยแพง
แท่งละร้อย
Thank you. โอ้โห แต่ก็น่ารักนะ พิตาชิโอจริงๆหาทานยาก แต่ว่าประเทศนี้ทุกอย่างมีพิตาชิโอ
อะไรไหม Thank you. Thank you.
Thank you. Thank you.
Thank you.
อืมเอามาก เดี๋ยวไปดูซุ้มไทยกันครับ
ก่อนจะถึงซุ้มไทยนะคะ แวะดูของประเทศเยเมนนิดนึงนะคะ ประเทศนี้ก็มีน้ำผึ้งหลากหลายมากเลยนะคะ เขาให้ชิมเยอะมาก แล้วก็มีพวกเครื่องเทศนะคะที่ขายดี
อันนี้แม่โบกับดาก้าถึงซุ้มของไทยแล้วนะ เรียกว่าซุ้มสยาม เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าซุ้มของไทยหรือสยามนี่มีอะไรมั่งไปดาก้า
ไปกันเลยครับป่ะ
ตอนนี้คนไม่ค่อยเยอะด้วยเลย
แต่จะมาตั้งแต่สองทุ่มถึงตีหนึ่งคนอาหรับเนี่ยเขาชอบออกมาทานข้าวเย็นตอนประมาณทุ่มสองทุ่มแล้วก็จะนั่งยาวไปถึงตีตีหนึ่งเลยเนี่ยของสยามเนี่ยเขาจัดเป็นแบบเรือเป็น floating market ตลาดน้ำครับ ซุ้มไทยใหญ่มากดาก้าเห็นไหม
เห็นอยู่ครับ
เดี๋ยวจะพาดาก้าไปเล่นเครื่องเล่นด้วยมีลูกชิ้นปิ้งเนื้อย่างร้านนี้มีใช่มีกุ้ง
เป็นพวกกุ้งย่างเนาะ
มีหมึก มีหอยไก่ย่างเนื้อย่างลูกชิ้นปิ้งครับเนี่ยร้านไทยหมดเลยบอคนไทยหมดเลย
เป็นร้านอาหารไทยแบบแนวฟิวชั่นนะลูกเนาะ
ใช่ครับ
ผัดไทยซูชิเป็นตลาดเรือที่มีซูชิแล้วก็ผัดไทยครับมาม่าต้มยำด้วยโอ้มาเอาไหมดาก้า
เดี๋ยว
เอาคาน่า
ใช่นี่คืออากาน่าค่ะภูเก็ตคิทเช่นสวัสดีค่ะ
ครับ
เอาไงบ้าง
เมนูไหนขายดีสุด
ผัดมาม่า
อ๋อเหรอ
ผัดมาม่า
ผัดมาม่า
ใช่ค่ะผัดมาม่า
ต้มยำอะไรอย่างงี้ไหม
เป็นคล้ายๆต้มยำค่ะเป็นแบบผัดมาม่าไทยๆเราอะ
คนท้องถิ่นน่ะเขาชอบทานอาหารไทยอะไรมั่งขายดีๆครับ
ผัดมาม่าแล้วก็ต้มยำข้าวผัดต้มยำก็จะขาย
ข้าวผัดต้มยำอ๋อ แล้วพวกโรตีใส่ไข่ใส่นมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าส่วนมากจะเป็นอินเดียเขาเขาคล้ายๆกันเขามีโรตีของเขาอ่าชอบนะคะแต่บางคนเขาจะให้ใส่พริกด้วย
เหรอโรตีใส่ไข่ใส่นมแล้วใส่พริก
ใช่ค่ะ
พี่อาริมะ
โอ้ร้านพี่อาริมะเหรอเนี่ย
ร้านนี้มีอะไรอร่อยทานบ้างครับ
ร้านนี้จะเป็นต้มยำค่ะข้าวผัดต้มยำกับมาม่าผัดต้มยำ
อ๋อไก่ป๊อปเทมปุระร้านนี้ก็มีมีทุกอย่างอ่ะมีเฟรนช์ฟรายด้วยซุ้มไทยเยอะมากก็คือในบริเวณเนี้ยเป็นของสยามหมดเลยแล้วก็มีร้านไทยเป็นสิบสิบร้านเนาะ ไม่น่าเชื่อพี่วาสนาพี่วาสนาสมัยก่อนเนี่ยพี่วาสนาเขาจะอยู่ในร้านไทยชื่อร้านอะไรนะครับตรงอัลคาน่าครับบางกอกทาวน์ชื่อร้านบางทาวน์ตอนนี้ย้ายร้านมาอยู่ที่นี่แล้วแล้ว
ตอนนั้นเวลาแม่โบกลับเมืองไทยพ่อหลุยก็จะมาฝากท้องกับพี่วาสนา
ใช่ แต่ตอนนั้นบ้านอยู่ติดกัน
ดีใจที่ได้เจออีกนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาครับพี่วาสนาครับ ดีค่ะสวัสดีครับ
ทานอะไรกันคะ
ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวจะมาสั่งซื้อก่อนกลับบ้านครับ
อ๋อ ทานด้วยได้ไหมอ่ะ อ๋อใจดีจังเลยร้านไหนคะเนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มีอะไรโฆษณาร้านไหมครับ
ก็อาหารไทยเลยค่ะ ถ้าอยากจะแซ่บก็ส้มตำผัดกะเพราผัดไทยอร่อยมาก
ค่ะ อืมอะไรขายดีสุดคะ
ถ้าอาหรับเขาก็จะทานต้มยำค่ะ แล้วก็ผัดมาม่า ผัดมาม่าเงินล้าน
อ๋อ อ๋อ
มาจาก Global
เหรอคะ
Village
เคยเคยขายได้เป็นวันละเป็นล้านไหม
อืมไม่ค่ะ ไม่ไม่วันหนึ่งไม่ได้ล้านค่ะ แค่ผัดมาม่าอย่างเดียวก็วันละหมื่นสองหมื่นก็อยู่ได้แล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ว้าว
แค่ผัดมาม่าอย่างเดียวนะหมื่นสองหมื่นแฮมนะ
ค่ะ ค่ะแต่ไม่ใช่ที่นี่นะคะ
วันละ
ที่ดูไบ
ค่ะ ค่ะ วันละแสนสองแสนนะ
ค่ะพี่
สุดยอด
ขอขอลองอุดหนุนผัดมาม่าที่หนึ่งเผ็ดน้อย
ตอนนี้เลยเหรอคะ
ได้ไหม
ได้ได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่เขาทานข้าวอยู่อ่ะเดี๋ยวกลับมาก็ได้
อ๋อโอเคเดี๋ยวกลับมา
Walk around
เอา walk around ดีครับผมสวัสดีครับโอ้เหนียวม่วง
ค่ะ โอ้โห ร้านนี้ก็หน้าตาดีนะเนี่ย อ๋อ ร้านเดียวกันนะ
อันนี้มีอะไรพร้อมทานบ้างไหมฮะ เดี๋ยวลองหอยที่หนึ่งครับ
หอยเหรอคะ
แต่เอาเอาเอาไม่เอาชีสนะเอาแบบแซ่บๆตอนที่เราไปไหนเนี่ยแล้วเขารู้ว่าเป็นคนไทยเนี่ยเขาจะมาคุยกับอยู่ <laughs> นี่เห็นไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ like that เนี่ย
เขาสอนลูกเขาสอนลูก
เขาสอนลูกเขาสวัสดีครับสวัสดีค่ะเพราะคน ยู เอ อี เนี่ยชอบคนไทยมากตอนที่เขารู้ว่าเราจากเมืองไทยเนี่ยเขาจะเข้ามาทักคุยแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเล่าว่าไปเมืองไทยมาแล้วกี่รอบใช่ไหมดาก้า
ใช่
ใช่ครับ
แล้วเพื่อนดาก้าเนี่ยเป็นคน ยู เอ อี เหมือนกันเนี่ยไปเมืองไทยทุกปีเลย
ค่ะ
ไปอยู่เป็นเดือนใช่ไหมประจำ
แต่ละครั้งก็คือไปคนละเมืองเนาะ ไปภูเก็ต ไปเชียงใหม่ อือหือ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพ่อบีบมะนาวให้ดาก้านะ
ระวังเลอะนะ
เอา hold it อืมอร่อย อร่อยไหม
น้ำลายสอเลย
อืมแม่โบหน่อย
อืมแซ่บดี
อ้าว you finish it
เมนูสุดฮิตของที่นี่ อืม
มีกุ้งเยอะมากอะสำหรับยี่สิบนะ อืม
ร้านฟลอยแซ่บนะคะดูดีมากอ่ะ
อร่อยมาก
ค่ะ แต่ไม่เผ็ดนะ
อร่อยมากเลยครับ
Not spicy.
ใช่ไหมดาก้า not spicy right
ไม่กินเผ็ดไม่ได้
แล้วเผ็ดไหมลูก แล้วเผ็ดไหม
ไม่เผ็ดครับอร่อยครับ
เอาเอากุ้งป้าเขาก็ได้เขาให้เยอะใช่ไหม
ขอบคุณครับลูก <laughs>
Mom, you eat the prawns.
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้ดาก้าเขาจะลังไปเล่นหนังกระติกนะครับหนังกระติกตื่นเต้นมากดาก้าเขากลัวไหม
กลัวมากเลยครับ
ไปดูดิหนังกระติก
โอ้โห สวิงไอ้นี่มากเลยลูกเอ้ย
แต่มันสนุกเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นคนเล่นแล้วสนุกมาก
ไหนนะก้าจ๋าอันเนี้ยเหรอ สลิงเนี่ยเหรอลูกเหรอ ขอให้สนุกนะลูกนะ เหมือนจะมีปัญหาอะไรขัดข้องสักอย่างนะคะ เขาไปเรียกอีกคนนึงมาช่วยนะคะ
What happened? เกือบตายดาก้าล็อกมันเสียเกือบตายนะเนี่ย
เออ ดีนะเนี่ย
ถ้าเกิดเราปล่อยขึ้นไปตายเลยนะเนี่ย
ค่ะ ใช่ งั้นไม่เล่นหรอกให้เขาซ่อมไปอ่ะ แม่ก็เป็นห่วงอยู่ทำไม
แล้วก็เกือบตายนะเนี่ย
แม่ก็เป็นห่วงว่าทำไมเขาไปเรียกอีกคนนึงมา แล้วเขาบอกว่ามันมันพัง เขาก็ไม่กล้าปล่อยขึ้นไปเนาะ ดีที่ไม่ได้ขึ้นไปอ่ะ อย่าเล่นเลยลูก
โอเคครับงั้นงั้นงั้นไม่เล่นนะครับไม่เล่นไม่เล่น
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น เล่นกันสองคนเลย ล็อกไหม
Oh my god.
เขาอุตส่าห์จะแถมให้นะคะ แต่ไม่มีใครเอา เขาใจดีจะแถมให้ไม่เอาเหรอ <laughs> Thank you <laughs> เมื่อกี้ต้องขอเขาให้หยุดก่อนเลยอ่ะ พอเล่นกันอยู่สองคนอ่ะ
มึนหัวเลย
จัดครับชิวๆไม่น่ากลัวเลยครับทุกคน
จริงเหรอ แต่ว่าภาพจับไว้นะ ว่าน่ากลัว เพราะว่าเราอิ่มอยู่ไงใช่ไหม สบาย แล้วก็อยากขึ้นอันไหนครับ
อันนี้ครับผมว่าอันนี้มันมันก็มันก็น่าสนุกนะครับ
ม้าหมุนนี่ใช่
แต่
อย่าเลยลูก ค่าขึ้นสองร้อย Four target ต้องยิงให้โดนสี่เป้า
ไม่ใช่ let me do it do it do it
One.
Oh, that's
<laughs> อันนี้ให้เลยป่ะ That count เขาใจดีนะเนี่ย ให้ลองแต่พอได้ก็ให้เลยอ่ะ
Oh, you lose. Oh,
โอ้
but it went down.
Yeah, yeah, yeah.
โอ้เขา ใจดีมาก
Oh, one more and you get a small one.
เลยอ่ะ
What? Do it again.
One more one more โอ้ยใจดีมาก อ่า
Ah, uh, let me try. I get to try once, right? Okay.
Yeah, yeah, go. Press it hard, press it hard. No, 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 no. That wasn't even close, bro. Oh my, bro, aim through this.
โอ
Okay, okay.
้ เขาใจดีมาก ทำไมลมมันไม่ไปอ่ะ Oh, you're so nice. Thank you.
Okay, that's it.
Last two, last two.
That's it. That's อ่านี่เรามากินของหวานนะครับทุกคนว่าพ่อรู้อยากกินครับทุกคน
แต่ก็เคยทานที่ไหน
ที่ญี่ปุ่นครับ ตอนไปเที่ยวญี่ปุ่นอร่อยมากเลยครับตอนนั้น
ผมไม่เคยทานเลยในชีวิตเชื่อป่ะ
อืม
อร่อยเท่าที่ญี่ปุ่นไหม
อือฮึ
เหรอพ่อหลุยเคยทานมาก่อนในชีวิตไหม
อร่อยนะ
เหรอ ไม่เคยทานเลยเชื่อป่ะ เพราะมันดูแบบน่าจะหวาน โอ้โห อร่อยเฮ้ยเหมือนที่ญี่ปุ่นจริงอ่ะ ขนมอ่ะ เนี่ยขนมเหมือนที่ญี่ปุ่น อืมมีไอ ติมด้วย
Oh yeah yeah
อืม
Skittles
น้ำสกิโดด้วยอ่ะ
ว้าวจะสี่ร้อยบาทนะ
แพงเนาะ
จะแพงน้ำ Skittles จะแพง
คนญี่ปุ่นมีความครีเอทีฟมาก ๆ นะคะ ขนาดไอติมยังทำเป็นรูปแฮมเบอร์เกอร์เลย
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉัน ร่วมทางเราจะไปด้วยกัน เช็คอิน ตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอ ฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหน ถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไหรหัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ